โอ้ ยูชู โนพบพอเอาเลยว่า
ลิซ่ากินเลอะเหรอคะ
ความสะอาดให้ชื่อเด็กเองจะไม่เหนื่อย
โนโอ้โหเก่งจัง
อืมเก่งจังเลยค่ะ
อืมดีจังเลยลูก
ช่วยคุณแม่ถูบ้านใช่ไหม สวัสดีค่ะแม่แม่ค่ะกลับมาพบกับฟางอีกแล้วนะคะวันนี้ตั้งใจว่าจะมาชวนแม่แม่เนี่ยเมาท์มอยกันนิดนึงว่าบ้านไหนเนี่ยเป็นเหมือนกันหรือเปล่าก็คือว่าวันหนึงเนี่ยถูบ้านวันละหลายรอบมากเลยค่ะก็คือเดี๋ยวลูกเดี๋ยวน้องหมาทำบ้านเลอะทั้งวันเลยค่ะคือบ้านฟางเนี่ยเลี้ยงเจ้าวินเทอร์เอาไว้ใช่ไหมคะเจ้าวินเทอร์เนี่ยเขาปกติเขาก็จะนอนในบ้านแหละแล้วทีเนี้ยเวลาเขาออกไปวิ่งเล่นข้างนอกเขาก็จะเอาฝุ่นเอาดินเข้าบ้านแล้วคือกลับมาก็คือวิ่งเล่นในบ้านทั้งวันเลยแล้วทีเนี้ยก็คือว่าขนเขาเนี่ยก็จะร่วงไปด้วยแล้วทีเนี้ยเวลาวีซ่าเขาไปนอนเล่นนอนทำกิจกรรมระบายสีอะไรของเขาไปเนี่ยเราก็ต้องคอยถูบ้านบ่อยๆไม่งั้นก็คือจะเลอะสกปรกไปหมดเลยค่ะแล้วฟางอ่ะเป็นแม่ full time ใช่ไหมคือเลี้ยงลูกไปด้วยทำงานบ้านไปด้วยคือบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบเหนื่อยมากเลยค่ะทุกคนเชื่อว่าหลายๆบ้านเนี่ยก็คงไม่ต่างกันเลยใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้จะมาบอกว่าทุกปัญหาเนี่ยมันมีทางออกเสมอแหละแค่เราเนี่ยต้องเลือกตัวช่วยดีๆแค่นั้นเองค่ะวันนี้ฟางก็เลยตั้งใจว่าจะมาแนะนำแม่บ้านคนใหม่ประจำบ้านเราซึ่งถ้าใครตามอยู่ก็จะเคยเห็นว่าฟางเคยลงรูปไปแล้วตอนแบบสอยมาใหม่ๆนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คือได้ลองใช้ไปสักพักแล้วก็เลยตั้งใจว่าโอเคได้เวลามารีวิวให้แม่ๆได้ชมกันแล้วแหละโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเจ้าตัวนั้นคืออะไรกันนะคะ และวันนี้นะคะที่ฟางจะมาแนะนำแม่บ้านคนใหม่ประจำบ้านเรานะคะนั่นก็คือนี่ค่ะเจ้า Roborock เอส เจ็ด Plus นั่นเองค่ะเจ้า Roborock เอส เจ็ด Plus นะคะเป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะนะคะที่มาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมแท่นเก็บฝุ่นอัตโนมัติ Roborock Auto Anti Dog นะคะคือเขาทำมาให้ใช้งานร่วมกันนะคะเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพให้ดียิ่งขึ้นเลยนะคะ ตัวหุ่นยนต์เนี่ยเขามีเทคโนโลยี Sonic Mopping นะคะเป็นการสั่นสะเทือนของฟังก์ชันถูแบบใหม่ระดับโลกคือไม่เคยมีมาก่อนเลยนะคะมีแค่ใน Roborock เอส เจ็ด เท่านั้นนะคะคือมีการสั่นสะเทือนของฟังก์ชันถูได้มากถึง สามพัน ครั้งต่อนาทีกันเลยค่ะมีเทคโนโลยี Auto Lifting นะคะเป็นการยกและกดของฟังก์ชันถูนะคะทำให้เป็นการเพิ่มแรงกดไปที่พื้นได้มากถึงหกร้อยกรัมนะคะซึ่งมีมากกว่ารุ่น เอส ห้า Max ถึง สี่ เท่าตัวเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะถูพื้นได้สะอาดขนาดไหนกันเลยค่ะ อ่ะแม่ใครทำอะไร
ได้แล้ว
วิซ่าทำช็อกโกแลตตกเต็มพื้นเลยใช่ไหมใช่เปล่า
หยุดรีโมทคอนโทรลแล้ว
ใช่เปล่าเดี๋ยวเราจะให้พี่ Roborock ทำความสะอาดให้วีซ่าโอเคไหมคะโอเคพี่พี่ Roborock จะเดินแล้วเดินแล้วเดินแล้ว
กำลังเริ่มต้นรีโมทคอนโทรล
แก
ว้าวมาแล้วหมุนนิดนึงหมุนนิดนึงหมุนให้ตรงนิดนึงอ่าโอเคเริ่มเลยไปเลยเอาไปเลยค่ะ
หมดเลย
โอ้ถอยถอยหลัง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  อ่า
หายเลย
ว้าวสะอาดเลยมีถอยหลังถอยหลังได้ด้วย
ล้างได้ด้วย หายหมดเลย
ใช่หายหมดเลยเกลี้ยงเลยสะอาดไหมวีซ่า สะอาดเลย
ไปเลย
สะอาดเกลี้ยงเลย
ดูนะครับนี่โอ้โห
เพราะว่าเอาวิชา
<laughs>
มือ
โอ้ ยเอาวีซ่ากดตรงนี้กดตรงนี้ช่วยกันกดกดเลยกดเลยถอยมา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  โอ้แค่นี้ได้ อ่า Roborock เอ เจ็ด นะคะเขามีเทคโนโลยี Ultrasonic Sensor นะคะที่สามารถตรวจจับพื้นพรมนะคะได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำเลยค่ะจะเห็นว่าเขารู้ด้วยนะคะว่าพรมอยู่ตรงไหนนะคะคือเขาก็จะปีนขึ้นไปเลยนะคะเวลาที่ขึ้นไปอยู่บนที่พรมเนี่ยเขาก็จะยกตัวถูขึ้นนะคะด้วยอัตโนมัติเลยนะคะแล้วก็เขาก็จะดูดฝุ่นอย่างเดียวเลยนะคะตัวนี้เราสามารถที่จะควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลได้ด้วยนะคะว่าเราเนี่ยจะให้เขาเดินหน้า
กำลังเริ่มต้นรีโมทคอนโทรล
เราก็จะให้เขาแบบเดินหน้าไปตามจุดต่างๆที่เราอยากให้เขาไปนะคะ นี่เดินหน้าถอยหลังได้ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกให้เขาทำความสะอาดเฉพาะจุดได้
กำลังเริ่มทำความสะอาดเฉพาะจุด จุด
แล้วก็คือเขาอาจจะตรวจจับแผนที่ในบ้านเรานะคะแบบนี้เลยอันนี้นะคะเราก็จะสามารถเลือกความแรงของการถู นี่ว่าเอาระดับไหนนะคะแล้วก็หมดทำความสะอาด นี่เลือกได้หมดเลยหรือจะเอาเป็นการถูแบบเข้มข้นเลยนะคะถ้าเกิดน้ำหมดนะคะเราก็สามารถแกะตรงนี้ออกมาปึ้ง
ดึงถังน้ำออกแล้ว
ใช่แล้วเราก็เอาน้ำไปเติมแล้วแกะตรงนี้นะคะแล้วก็ไปเติมน้ำเดี๋ยววีซ่าไปเติมน้ำกันโอเคไหมคะอ่ะไปไปเติมน้ำกันดีกว่าไปเลยทีนี้เราก็จะแกะตรงนี้ปึ้งเติมน้ำ โอเคพอเติมน้ำใส่ลงไปแล้วเราก็ปุ๊บปิดปึ้ง ไปแล้วเอาไปใส่
น้องค่ะ
โอเค
ใส่ถังน้ำแล้ว
ว้าว โอเคเสร็จแล้วพอเราใส่ถังน้ำเนี่ยน้ำก็จะเต็มเขาก็จะเอาน้ำตรงนี้เอาไว้ถู
อืม
เวลาที่เขาเก็บฝุ่นเขาก็จะเก็บตรงนี้เราก็สามารถดึงไปเททิ้งเวลาที่มันเต็มเห็นไหมคะดึงออกมาง่ายๆแบบนี้เลยแล้วก็เวลาแกะฝุ่นแล้วก็แกะตรงนี้ปึ้งแล้วก็เอาไปเทนี่ตรงนี้ ง่ายๆทำความสะอาดง่ายมากเลยนะคะแล้วก็สามารถเอาไปล้างมาล้างมาวีซ่ามา
ไม่ใช่
เวลาที่เขาทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ หุ่นยนต์ก็จะวิ่งกลับมาที่ Roborock Auto Empty Dock นะคะ แท่นเก็บฝุ่นอัตโนมัติ Roborock Auto Empty Dock นะคะ สามารถดูดเก็บฝุ่นอัตโนมัติจากกล่องเก็บฝุ่นของหุ่นยนต์นะคะ หลังจากทำงานเสร็จนะคะ ช่วยให้ทำความสะอาดได้โดยไม่ต้องทิ้งฝุ่นเองบ่อยๆเลยค่ะ ประหยัดเวลาคนเป็นแม่อย่างเรามากเลยค่ะแม่ๆอีกอย่างนะคะเขามีเทคโนโลยีระบบชายล็อกนะคะ ซึ่งป้องกันไม่ให้เด็กหรือสัตว์เลี้ยงเนี่ยมากดปุ่มเล่นที่เครื่องได้ด้วยนะคะ อันนี้คือดีมากๆเลย เพราะว่าบ้านเราเนี่ยมีทั้งสัตว์เลี้ยงมีทั้งเด็กนะคะ แม่ๆรู้ไหมคะว่าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะ Roborock เอ เจ็ด เนี่ยได้รับการยืนยันจาก Airmed Health Group นะคะ ว่าขจัดแบคทีเรียและสารก่อภูมิแพ้ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ด้วยเทคโนโลยี Vibrite นะคะส่วนแท่นเก็บฝุ่นอัตโนมัติ Roborock Auto Empty Dock นะคะ เป็นเครื่องแรกในโลกนะคะ ที่ได้รับการรับรองจาก TÜV Rheinland นะคะ ทั้งสองอย่างนะคะว่ามีพลังแรงดูดที่คงที่ปราศจากสารก่อภูมิแพ้ด้วยค่ะที่สำคัญนะคะเราสามารถที่จะตั้งค่าการทำงานของหุ่นยนต์และแท่นเก็บฝุ่นผ่านแอปพลิเคชัน Roborock นะคะ และสามารถดูเส้นทางการทำงานได้แบบเรียลไทม์เลยค่ะ เชื่อมต่อและสั่งการได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องยุ่งยากเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับตัวช่วยดีๆของบ้านเราน่าสนใจใช่ไหมล่ะคะ รับรองว่าบ้านไหนที่มีเจ้า Roborock เอ เจ็ด Plus เนี่ยตัวนี้อยู่นะคะ ก็คือจะมีเวลาไปเล่นกับลูกได้เยอะมากขึ้น พักผ่อนสบายๆ โดยไม่ต้องกวาดบ้านถูบ้านอีกต่อไปแล้วค่ะทุกคน คือเราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องความสะอาดในบ้านอีกแหละ เพราะว่ามีตัวช่วยดีๆ คอยช่วยเราทุกวันเลยค่ะ ฟังมาขนาดนี้แล้วก็คือรอช้าไม่ได้แล้วนะคะทุกคน คือตอนนี้นะคะเขามีราคาพิเศษนะคะ เหลือเพียง สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะ จากปกติ หกหมื่นเก้าร้อย บาทเลยค่ะ ซึ่งจะได้เออเป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะ Roborock เอ เจ็ด นะคะ กับแท่นเก็บฝุ่นอัตโนมัติ Roborock Auto Empty Dock คู่กันไปเลยค่ะ หากใครสนใจนะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่ Roborock Store ที่ เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น สี่ ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็น ไลน์ Official Account at Roborock Thailand อย่าลืมนะคะว่ามีแอดด้านหน้าด้วยนะคะ หรือจะสั่งเป็นที่ ไลน์ My Shop ก็ได้ค่ะ หรือถ้าใครไม่สะดวกนะคะ จะสั่งเป็นที่ Roborock Official Store บน Shopee Lazada เพียงแค่เราค้นหาคำว่า Roborock ได้เลยนะคะ และช่องทางอื่นๆรวมถึงเว็บไซต์ก็สามารถสั่งได้เหมือนกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เดี๋ยวมีไอเทมเด็ดๆดีๆ อันไหนที่แบบเจ๋งๆ แล้วเดี๋ยวเราเอามาแนะนำแม่ๆกันใหม่เนาะวิซ่าเนาะโอเคไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ยส่งจูบด้วยส่งจูบด้วยอ้าวบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ทำความสะอาดต่อ
ดึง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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่นอนได้ดิ ยังเลย
เกลี้ยงไหม
ยังเลย
สะอาดเลย